สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BeLLZ Channel วันนี้เราก็อยู่กับเกม โปเกม่อน Leaf Green Party หก นะครับ ผมก็ได้ไปลงไปข้างล่างนะครับ แล้วไปจับโปเกม่อนมาตัวหนึ่งนะครับ ก็คือพูริลินนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าไปผจญภัยกันต่อในถ้ำนะครับ อ่า เข้าไปในถ้ำ โอ้โห เจอแบบงงๆเลยครับ ตอนนี้ ซูแบทนะครับ เป็น รู้สึกจะเป็นธาตุบินนะครับ น่าจะแพ้ธาตุสายฟ้า เปกาจู ไฟฟ้า แสนโวล โอ้ แพ้จริงนะครับ super effective นะครับ แปลว่าแพ้มากเลย ได้เปอร์นิดหน่อย อ่า เจอสาวสวยอีกแล้วครับตอนนี้ ใช้จุ๊บแจงนะครับ <laughs> ใช้จุ๊บแจง เราจะใช้อะไรสู้ดี อ่ะ ไฟฟ้าแสนโวลต์ไปก่อน เฮ้ย ไม่เข้าว่ะ สงสัยเราต้องเปลี่ยนตัวครับ ใช้คาเมลครับ อืม คาเมลมาถึงโดนหนักเลยครับเนี่ย โอ้โห โดนไปสามฮิตครับ <laughs> ใช้ Water Gun อืม เป็นไงบ้าง ใช้ได้ครับ ใช้ได้ โอ้ เจอเสียงเพลงอีก อ้าว หลับเลยทีนี้ <laughs> ไม่ค่อยชอบสถานะหลับเลยครับ เพราะว่ามันทำให้เราโจมตีไม่ได้หลายตาเลย เนี่ย เราไม่สามารถโจมตีได้ครับ Water Gun โอ้ ท่าอะไรเนี่ย Water Gun เรียบร้อย ชนะสักที ได้มาร้อยสองเปอร์ ได้ตังค์อีกสองร้อย ก็จะไปทางขวาก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ทางออกจากถ้ำว่าออกทางไหน ปิกาจู ไฟฟ้าแสนโวลต์ Super Effective ใกล้จะเวลสิบห้าแล้วนะปิกาจูของเรา โอ้โห มีทางลงอีก ลงไปนี่จะมีให้ขุดเหมืองไหมเนี่ย <laughs> คนละเกมกันละ ปิกาจู ช็อตไฟฟ้า Thunder Shock ถ้าเจอพวกค้างคาวนะครับ ต้องใช้ปิกาจูนะครับ เพราะมันจะแพ้ธาตุสายฟ้า ตัวอะไรที่มันบินได้ครับ มันจะแพ้ เจอบ่อยมากครับ นี่เจอบ่อยกว่าทุ่งหญ้าอีกนะ Thunder Shock ไปใกล้จะอัพเวลแล้วนะปิกาจูของเรา ตรงไหนที่มีคนอยู่แสดงว่าตรงนั้นแหละเป็นทางออก เพราะคนมันชอบมายืนขวางอยู่ อือหือ มีตั้งสามตัวนะ คาเดปี้ ปิกาจู ฟ้าแสนโวลต์ อื้อหือ ยังจัดการมันไม่ได้ ไฟฟ้าแสนโวลต์อีกที เปลี่ยนตัวดีกว่า คาเมลมาสู้ ไปเลยคาเมล หนอน Water Gun คาเมลนี่แหละแน่นอน นี่ โอ้โห เวล up เป็นสิบแปดเลย โอ้โห ยังโหดอะ no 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 ส่งอะไรมา เมตาพอดอีกแล้ว โอ้โห นักจับแมลงมันก็มีแต่พวกนี้แหละ ชนะได้เปอร์ร้อยห้าสิบสาม โอ้ให้ตังค์น้อยมาก เฮ้ยเจอของเจอของ อะไรแคนดี้เนี่ย อืม เฮ้ยโอ้โหเจอของอีกละแหมแจ๋ว อือหือ ค้างคาวนี่เจอบ่อยมาก ปิกาจูไปไฟฟ้าแสนโวลต์ ตะลุงนี่มายืนทำอะไรในถ้ำเนี่ย โอ้โห เดินเป็นเจอ ปิกาจูจะเวลสิบห้าละ จัดให้เขาซะหน่อย อัพไหม เกือบ เอ๊ะ ไปไหนเนี่ย คราวนี้แหละน่าจะได้อัพเวล คราวนี้มีสองตัวนะ ธาตุพืชซะด้วย ปิกาจูไฟฟ้าแสนโวลต์ โอ้โห ไม่สะเทือนเลย ปิกาจูไม่มีท่าอะไรที่แบบ ใช้ได้แล้วตอนนี้ เปลี่ยนตัว ลองใช้ตัวนี้ดูไหม โอ้เลือดเหลือน้อยไม่เอา คาเมล อย่าไปพ่นน้ำใส่มันเชียวล่ะ เราต้องใช้ท่า พุ่งชน นี่ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องแบบมีท่าหลายๆธาตุนะครับ เพราะถ้าเรามีธาตุน้ำธาตุเดียวเนี่ย จะสู้กับมอนเตอร์ธาตุพืชไม่ได้เลย เราก็ต้องมีท่าพุ่งชนท่าอะไรด้วย ตัวต่อไป ปิกาจูแล้วก็อัพเวลแล้วนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน อ๋อ ตัวนี้พุ่งชนไป โอ้โห เจอเถาวัลย์ พุ่งชน เรียบร้อย โห ได้เปอร์เยอะมาก คาเมลนี่จะอัพเวลสิบเก้าอยู่แล้วครับตอนนี้ โอ้โห เจออีกแล้ว ซูแบทเวลเจ็ด ปิกาจูสั่งสอนมันนี่ ชอบโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง นี่ อือหือ เจออีก คราวนี้เป็นตัวหินนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับ ก็อย่าเอาโปเกมอนไฟฟ้าไปสู้กับมันเลย ใช้คาเมล โอ้โห เลื่อนเหลือน้อยแล้วคาเมล ท่าอะไรดี เอ่อ วอเตอร์กันไปเลย โอ้ ไม่สามารถเข้าไปเอาได้ เจอบ่อยมากครับ ซูแบท สู้ไปเวลมันก็ไม่ค่อยขึ้นแล้ว เพราะว่ามันแค่เวลเจ็ด นี่เก็บของ ลุง โห ยังไม่ได้คุยกับลุงเลย เปียโจใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์ เรียบร้อย ลุง ขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยด้วยหน่อย โอ้ ดวลกับลุงอีก สามตัว โอ้โห ตัวนี้อ่ะ ไม่กลัว เอาอันนี้ไป คาเมล วอเตอร์กัน มา ตัวที่สอง เอาเหมือนเดิม เอาท่า bubble ไป bubble โอ้โห bubble ยังตายอ่ะ มาตัวสุดท้ายละลุง นี่อัพไปสิบเก้าเลยเป็นไง อันนี้เป็นท่าอะไร เย็ดไป อ๋อ เราได้ท่าใหม่เพิ่มมานะ power สามห้า เออเป็นธาตุอะไร water เหรอ แล้วเราจะเปลี่ยนกับท่าอะไรอ่ะ บีดอ๋อ เป็นธาตุ dark นะครับ ธาตุ dark เปลี่ยนพุ่งชนไหม อันนี้เป็นท่าที่แบบ เอาไว้เสริมความแข็งแกร่งก็ต้องเก็บไว้ บับเบอร์นี่ อืม ก็ใช้ได้นะ เอาเปลี่ยนกับนี่แล้วกัน เปลี่ยนกับบ๊อบเบอร์ไปนะครับ พอดูแล้ว Water Gun มันจะแรงกว่า เนาะ เนี่ยแรงกว่าเยอะเลย อ่าเราก็ได้ท่านี้มาใช้นะ ไม่เปลี่ยน มาตัวสุดท้าย อีวาร์กนะ เอาไปเลย Water Gun นี่ทีเดียวเท่านั้น ได้เปอร์เยอะครับ ทำไปทำมานี่จะเวลยี่สิบละ เรามาลงชั้นสองดีกว่านะ เหมือนมันอยากให้เราจับนะครับตัวนี้ จับเลยดีไหม เอา คาเมลไป คาเมล เอาเบาๆก็พอ ใช้ท่าพุ่งชนนะ ชนไปหนึ่งที โอ้โห ไม่สะเทือนเลย เอานี่แล้วกัน Water Gun แล้วกัน เอาละลงชั้นสอง นะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ